ไม่ใช่แล้วครับว่า เฮ้ยด่านนี้ก็โอเคอยู่ โล่งๆ เห็นคนง่ายดี ไม่ต้องเซตด่านเลยครับคุณทิชา เจอด่านแบบง่ายมาก ง่ายมากแต่เราจะเจอเขาไหมอีกเรื่องหนึ่ง จะเจอเขาหรือเปล่า เอ้ย ปั่นกันเกิน ปั่นกันไม่ดูเลย สปรินต์ หนึ่งทีไปก่อนแล้วกัน แล้วผมพังไม้ก่อนเนาะ หนึ่งที เจอ ให้เขาแจกเลือดไปเรื่อยๆก่อน ผมไปเอาคนใหม่ก่อน หนึ่งที เจ็บหมดทุกคน มีคนไปปั่นต่อเครื่องเดิม ผมก็กลับไปเอา ผมแค่มาแจกเลือดเฉยๆ เฮ้ย คนใหม่อีกแล้วทุกคน โอ้แจกเลือดกันยับเลยแบบนี้ แจกเลือดกันยับเลยแบบนี้ เจ็บกันทุกคน เจ็บกันทุกคนครับแบบนี้ เอ้ย รอยเท้าไปไหนเนี่ย เฮ้ย ฟงหมิน ท่านแน่วิ่งผ่านเลือดผม วิ่งผ่านเลือดอย่างนี้ผมเห็นชัดเลย ผมเห็นชัดเลย โอเคได้ไม้ด้วยโคตรคุ้ม เอาเรื่อง เกมนี้คือเซอร์จะเล่นยังไง คนจะไปแล้วนี่ชินเอง หลับก่อน เดี๋ยวตามดูย้อนหลังค่ะซิน ซินโดเรลล่าจะไปแล้วหรือ เฮ้ย ผมเจอ ผมเจอ นี่เลย หนึ่งที พอ แบ่งๆกัน แบ่งๆกันเจ็บ ตรงนี้มีเสาไหมเนี่ย ไปเสานู้นแล้วกันเนาะ แจกเจ็บ แจกเจ็บ ทุกคนแจกเจ็บ เอด้าปั่นอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่เอด้า โอ้ยเขาอยู่ด้วยกันหมดเลย เอด้าอยู่นี่ เอด้าซุ่มอยู่ เห็นเป็นตัวเลย เอด้าไม่เนียน ตี เจ็บกันทุกคนนะทุกคน เจ็บกันทุกคนนะทุกคน นั่นแน่ หลอกกันไปหลอกกันมาแบบนี้หมายความว่าไง เอด้า ตี เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย คนหลังบ้านว่าไง ตีเลยแล้วกัน โดน แบบนี้โดน ยังยืนซุ่มอยู่ ไฟฉายว่าไง เอาไฟฉายส่องหลังผมเหรอว่าไง ไว้แขวนตรงนู้นบ้างดีกว่า แขวนทั่วๆ เลือดจะได้ไปทั่วๆหน่อย เดี๋ยวผมอ่านแชทให้นะครับแป๊บนึงนะ <laughs> แล้วสไปโนที่พี่คาดเดินมายังครับสาวแว่นไปแล้วหรือ ตีเลยแล้วกันเม็ก เม็กกี่เฟสแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะ แขวนก่อนแล้วกันเนาะ น่าจะสองเฟส แล้วก็คนบนเสาอะสองเฟส เม็กสองเฟส เอด้าสองเฟส เฟิงหมินยังไม่เคยโดนคนนี้ยังไม่เคยโดนหรือเปล่า ตี ไปช่วยเพื่อนก่อนไหมเฮ้ยคนนี้มี perk ม้าด้วย แจ๋วเลย โอเค เอ้ยผมไม่ต้องแปลงร่างเลยนะเกมเนี้ยคือแบบเห็นออร่าเขาตลอดด้วย เออ แปลงร่างหน่อยก็แล้วกันเอาเฟิงหมิน เฟิงหมินอยู่ไหน เสียงเฟิงหมินอยู่แถวนี้ โอ้ย ผมตีอะไร เดินไล่ธรรมดาก็ได้ เดินไล่ธรรมดาก็ได้เฟิง ตีเลย ผมไปแล้วฝันดีครับขอให้เห็นผีเดียว ขอให้เห็นผมนี่แหละเนี่ยผมนี่แหละ แขวนเลย โอเคเหลือเฟิงหมินอีกคนนึง น่าจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าเฟิงหมินอะ เฉียบกันทุกคน ยังปั่นกันอยู่ เม็กโทมัสนี่หว่า เม็กโทมัสเขาสองเฟสแล้วดิเราจะจัดการเขาเลยไหม แล้วเฟิงหมินอยู่ไหนอะอีกคนนึงอะ เขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจเรานะเนี่ยเพราะเรามี perk ใครปั่น เอด้า ดึงหลังเลยก็แล้วกันเอาเลยแล้วกันเนาะ ไป เลือดอย่างเยอะเลยเฮ้ยผมไม่น่าเก็บมาเลยว่ะ จริงๆนะ เฟิงหมินคนไหนที่ยังไม่โดนวะ ไม่ใช่คนนี้ดิ อีกคนนึงเขาอยู่ไหนเขาฮิวแล้ว น่าจะปั่นอยู่เครื่องกลางผมว่า <laughs> ปั่นระเบิดเฉยอย่างวะ เฟิงหมิน อีกคนนึงเพิ่งจะเฟสเดียวเองอะ อยู่เครื่องนี้ทุกคน ก็อยู่เครื่องนี้ครับ เซอร์ไพรส์ ทุบเลย ทุบเลยก็แล้วกัน เสาอยู่ไหนครับ มองหาเสาก่อน โอเค แล้ว ทำไมบาร์บีคิวผมไม่ทำงาน เขาปั่นเครื่องกลางอยู่เหรอ แม็กยังมีความพยายามจะปั่นเครื่องกลางอยู่หรือไม่ ขอตัวกับดักหมีครับ ได้เลยครับ ได้เลยตัวกับดักหมี เม็ก เม็ก ไปช่วยเพื่อนก่อนเร็ว เพื่อนจะตุยแล้ว ไปช่วยเพื่อนก่อนเร็ว เดี๋ยวให้อีกคน อ้าว เขาปล่อยเลยดิ เขาปล่อยเลยดิทุกคน ไฟฉายว่าไงครับ ไฟฉาย ถ้างั้นก็ต้องฆ่าแล้วสองคนนี้อยู่ด้วยกัน แล้วลากมาหาเพื่อน เพื่อนกำลังปั่นอยู่ เพื่อนกำลังปั่นอยู่ลากมาหาเพื่อนได้ไง แล้วเมกบอกยังปั่นไม่สน ยังปั่นไม่สน ยังไม่รู้เพื่อนล้มตรงนี้ไง กว่าจะเห็น เออ เสียงหัวใจก็ไม่ได้ยิน เมกบอกทรมานแท้ วันนี้ลงไลฟ์กี่โมงครับ อ่า เรื่อยๆก่อนครับ คุณกัส เดี๋ยว ใจจริงก็อยากลงไวนะ คิวฆาตกรหมดนี่แหละครับ ถ้าคิวฆาตกรหมดน่าจะลง แปลงร่างใหม่ มา แล้วผมโกรธ ผมโกรธแล้วผมวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งไปเลย
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย